เสียแล้วค่ะ
นาราจะเอานาราจะเอาตุ๊กตาพี่ช้างกับพี่เต่าพี่หมีไปให้น้องๆเหรอคะ
เอาตัวนี้ให้น้องด้วย
ตัวอะไรอะคะ
มันจริงจังจริงจัง
จริงจังด้วยเหรออุ้ย
จริงจัง
พี่เต่าด้วยเหรอนารารักพี่เต่าไม่ใช่เหรอเมื่อก่อน แต่ให้น้องใช่ไหม
ใช่ให้น้อง
แล้วพี่ช้างด้วยใช่ไหม
ใช่
โหนาราใจดีจังอู้นาราให้ฮิปโปด้วยเหรอ
อืม
นี่ใช่หมูเด้งไหมเนี่ย
หนูเด้งอยู่ในหนูเด้งอยู่ไหนลูกหนูเด้งอยู่นี่ใช่ไหม
หมูได้อยู่ในนู่น
หนูเด้งอยู่นี่นะ
อ๋อแล้วนาราให้รถด้วยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ให้ให้เราแล้วอันนี้มัน
ให้แม่ อันนี้อันนี้ก็ให้ด้วยใช่ไหมนี่หนังสือเรียนนาราใช่ไหมให้ด้วยใช่ไหมมันมีเสียงเพลงด้วยนะ
ใช่ ไม่มี
มีนารากดเล่นไงจะเปลี่ยนฐานให้เอาเปลี่ยนฐานก่อนให้น้องเนาะน้องจะได้ไปเล่นได้
อ้าวไม่มีแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนฐานให้
ค่ะ
แล้วก็พี่หมีนอนด้วยใช่ไหม
ใช่
ใจดีจังเลยแล้วให้อะไรเขาอีกล่ะ
ให้อันนี้อีก
อ๋อให้รถด้วยแล้วแล้วให้พี่ยูริด้วยไหม
ไม่ได้
ห้ามให้ยูริใช่ไหม
เออ
โอเค
จันจะนอนก่อน
อ๋อกระต่ายไม่ให้ใช่ไหม
มาหายฉันจะนอนก่อน
โอ้ โอเคแล้วคายเบบี้ล่ะ
อ้าว ไม่
อ๋อคายเบบี้ก็ไม่ได้ให้เนาะ
ไม่ได้ให้
โอเค
เพราะว่ามัน เพราะว่าเขาฉันฉันจะวางไว้ข้างบนไงคะ
อ๋อแล้วรถล่ะแล้วแล้วรถคันสีแดงให้น้องได้ไหมรถคันสีแดงข้างล่างอะค่ะ
ได้
เนาะเพราะนาราไม่ได้ขี่มอไซค์แล้วเนาะ นารามีรถรถคันเหลืองแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าก็เอารถไปให้น้องเขาด้วยนะ โอเค เอาเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าที่นาราไม่ได้ใส่แล้วให้น้องเขาด้วยได้ไหม ได้ไหม
แม่ เอาเสื้อผ้าไปแบ่งน้องด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่เลือกให้นะคะแต่อันนี้หนูยังใส่อยู่นะ
โอเค
ใจดีจังเลย
แม่
จ๋า
อยากเอาเสื้อเอาเอาเสื้อสีแดงไป เอาเสื้อสีแดงสีแดงยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ
อ่ะโอเคมีเดี๋ยวเดี๋ยวนาราไปให้บริจาคให้น้องๆเนาะ
อะไร
เอาของตุ๊กตาไปบริจาคให้น้องๆเนาะกับเสื้อผ้ากับรถเนาะ
แล้วก็ บ้านด้วย
โอเคใจดีจัง
อันนี้มันจะเสียอยู่นิดนึงคะ
อ๋อเหรอเสียอยู่นิดนึงเหรอเดี๋ยวป๊าป๊าซ่อมก่อนเอาไปไปให้น้องนะ
โอเค
โอเค
ซ่อมให้มันแน่นๆนะคะ
โอเคค่ะซ่อมให้มันแน่นๆนะคะได้
โอ้โหมันแน่นแล้วค่ะ
อืม
มันต้องใส่อย่างนี้ค่ะ
โอเค
มันต้องเอาสกอตเทปมันมาติดตรงนี้ด้วยค่ะ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวป๊าทำให้นะ อ่ะโอเคงั้นจะไปอาบน้ำหรือยังคะคนสวย
ให้
โอเคโอเคบ๊ายบายค่ะ นาราบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วยเหรอ บ๊ายบายนาราค่ะ นาราพี่ลิพี่ลิหลับแล้ว
โหพี่ลีนอนได้ไง เอ๊ะ ขอพี่นอนนะ
อ๋อนอนด้วยเหรอโอเคโอเคไปแล้ว